ความใฝ่ฝันของทิศอ่านะครับพิธีกรคนใหม่ของเราก็คือน้องพึ่งนะครับมาแทนพี่จ๋านะครับ
ทิศ โอ้
ดูไว้พวกมึงดูไว้เดี๋ยวกูจะเล่นให้เด็กมันดูพวกมึงดูไว้
เออ
จริงๆแล้วผมไม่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 ใช่
ดิ้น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 ไม่ต้องไม่ต้อง
ผม ผมอยู่ไอ้ไอ้ไม่เก็บ
ไปไป โกโบริ โกโบริ โกโบริลืมตาโกโบริ ถึงแล้วพี่ทิศ อ่ะ
ความใฝ่ฝันของทิศ
จริงเหรอพี่ทิศอยากทำหมอรู้ป่ะหนูแบบอยู่กับวงการนี้มาตั้งแต่หนูเรียนจบเรียกว่าตั้งแต่หนูเรียนเลยคือจริงๆอ่ะหนูโตมากับวงการโฆษณา
เออ
Production Manager ไงเอ
ครับครับ Production Manager
อ เออผู้จัดการกองแล้วก็เราก็จะเห็น
อ่าผู้จัดการกอง
วงการ production ของมันอยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งวันนี้ที่เรามาเราจะอยู่ในในขั้นตอนของการ pre-production ก็คือการก่อนการถ่ายทำ
อันนี้อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้มันก็เป็นอาชีพเหรอ
ใช่มันก็เป็นอาชีพคนพี่ที่เห็นไหมคนที่มาสวยๆหน้าตาดีๆเขาคือแบบ
เหรอ ทีนี้เป็นแบบเสร็จปุ๊บแล้วก็รอให้เขาไปคัดว่าจะเอาคนนี้คนนี้อย่างนี้เหรออ่า
โมเดลลิ่งแต่ละโมเดลลิ่งเขาก็จะส่งให้กับ casting วันนี้เราเรามา casting อ่ะเขาเป็นแฟนคลับพวกเราเขาดูรายการเราแล้วเขาบอกว่าบทบทวันเนี้ยบทที่เขาเรียกแบบมาเนี่ย
casting ต้องได้ดิต้องได้ดิ มันตรงกับ character เรา
มันตรงกับ character เราหนูวันนี้หนูมั่นใจที่หนูมาด้วยเนี่ยเพราะหนูเชื่อว่าพี่ได้
ทรงผม เหรอเหรอ ทรงผมมันได้ไหม
ได้
เขาบอกว่าให้ชาวบ้านชาวบ้านก็เลยไม่ได้ทำอะไรนะนี่
เออ เออว่า
เขาบอกว่าให้หน้าตาบ้านๆมานะพี่จ๋าได้เปรียบเพราะพี่จ๋าหน้าตาบ้านๆได้แต่ผมหน้าตาแม่งแบบอินเตอร์มากเลย <laughs> พี่จ๋าได้เปรียบวันนี้พี่จ๋าอาจจะผ่านแต่ผมอาจจะไม่ผ่านก็ได้
ใช่ไง ใช่ไงก็เดี๋ยวเราไปเจอกับพี่
ครับ
casting ดีกว่า
ลองเล่นให้ดูครับ scene จะไป love scene ได้ยังไงมันไปยากอะไร
love scene
love scene ก็จับปากแล้วโอ๊ย แต่ฉันรักเธอฉันต้องจูบเธอให้ได้วันนี้ฉันรักเธอมาก
เออ หนูว่าพี่หนูว่าพี่วันนี้
<laughs> เดี๋ยว ได้ไหมอย่างนี้
ได้
โอ้ยกูกูเต็มที่เลยนะวันนี้นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่มาดูมาดู
นี่
ของเขาอย่าไปยุ่งกับเขา
ผมจะดูว่าเขาชื่ออะไรเบอร์โทรผมทิศทิศนะครับคุณแม่ครับฝากรายการด้วยนะครับทางช่องกายฮารุ
นี่
ครับ
นี่
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่านะครับพิธีกรคนใหม่ของเราก็คือน้องพึ่งนะครับมาแทนพี่จ๋านะครับ
ทิศ โอ้ได้เลยค่ะ
ว่ากูทำงานกูมีกระฉับกระเฉงมากถ้าพิธีกรคู่แบบนี้
เออมาตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้าแล้วเราตรวจ
อืม อ่ะ
เอ ที เค แล้วเพราะช่วงนี้เขาเข้มงวดทีนี้เอกสารอันนี้มันคือเอกสารยืนยัน
ครับ
ใส่ประวัติตัวเองใส่ผลงานตัวเองใส่ว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเขาจะบอกวันถ่ายทำมาแล้วก่อนจะมา casting
อ่ะเราก็กรอกดิไม่ต้องไปดูของเขาทำไมก็ใส่ชื่อตัวเอง
ลอกการบ้านเขาเขียนยังไงผมเขียนยืมปากกาหน่อยนะครับ น้องน้องพึ่งใช่ไหมครับ
มิ้มค่ะ
อ๋อน้องมิ้น แต่วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆนะกูไม่มั่นใจเลย
สวยกว่า
ไม่ได้แกล้ง
แม่ง จริงนะเขาไปแต่งหน้าแล้ว
เออ
แต่ทำไมบทผู้หญิงมาสวยๆหมดเลย
ล็อกกูนะกูบอกไว้ก่อนนะ เออ
เอา
มันมีหลาย character
ก็เขาชอบ character พี่พี่ติ๊กเขาเป็นผู้กำกับหลายอัน
เนี่ยเรามา cast เพื่อเพื่อให้เขาเก็บผลงานไว้ไปขายถูกไหม
เออ
อันนี้พี่อาจจะไม่
อ่ะ
อ่า
ได้
ไปไปตอนนี้ไปแต่งหน้าก่อนพี่ทิศไปเตรียมตัวไปเตรียมตัว
กูไม่ได้เจ๊กูระแวงไงไม่รู้ไหวแบบไม่แบบ
ไปไปดีกว่า พวกเราแล้วนี่ก็คืออ่ะบอกนี่น้อง
อ่าครับผม
เย่เย่ไหมค่ะ
วันนี้ต้องให้คำแนะนำพี่สองคนหน่อยได้ไหม
ค่ะเรื่อง
อ่า เนี่ยกัน
เรื่องเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องเข้าไปแคสเนี่ย
อยู่ที่เอ่อจริตของเราล้วนๆเลยค่ะ
จริตเลยเหรอ
จริตเลยนะ
โอ้
จริตเลย
เอาแบบเอาแบบมีอะไรเอาออกมาเลย
ใส่ให้หมดเลย
อ่านี่แหละเป็นเคล็ดลับ
จริงๆ เราต้องใส่ เต็มอยู่แล้วทุกครั้งเวลามา
ครับ อ่า
cast อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วถ้ามันเก่งทำไงอ่ะ
นี่แหละนี่แหละเออเนี่ยตื่นเต้นแล้วพอถึงคิว
เหมือนพี่เนี่ยพี่เนี่ยเก่งมากเลย มันทำตัวไม่ถูกเลย
โอ้เอ่อ
พี่นี่
ก็คงจะต้องแบบ relax ตัวเองก่อนมั้งคะ
อ่ะทำยังไงทำไง
ทำยังไงให้ไม่เขินช่างภาพอย่างนี้อ่ะ
นี่แหละ
คือคือหนูหนูไม่เคยเขินก็เลยไม่รู้ว่าทำยัง
ได้ไหม อ๋
อ่า
ไงแต่
อ
นี่แหละนี่แหละเขาว่ามืออาชีพ
แต่ว่าคิดว่า คิดว่าน่าจะแบบต้องมีความแบบ relax ตัวเองแบบอาจจะ warm ร่างกายก่อนเลยจริงๆมันจะมีการเรียน acting หมายไปเรียนแล้วเหมือนเขาแบบว่าให้เหมือนอาบน้ำอยู่แล้วทำให้สมจริงทุกอย่างคือนั่งกันเป็นสิบคนนะคะแต่ว่าต้องทำให้สมจริงทุกอย่าง
อ่า กูเขินว่ะ อ่า
อันนั้นก็เป็นการฝึกอีกอย่างหนึ่งเหมือน
อ๋อ
ว่าลูกตั้งแต่ห้าวิ
กันทลายกำแพงทลายกำแพงความแบบ
ความเขิน
ไม่กล้าแสดงออกของเราอะไรอย่างเงี้ย
พี่จะเป็นแบบวันนี้สอนรามนะครับกำลังจะอาบน้ำนะฮะจะดูอย่าลืมนะครับอะไรอย่างเงี้ยพี่จะเป็นแบบนั้นจินตนาการพี่เพราะพี่พี่ไม่หล่อไงพี่ก็เลยต้องหาจินตนาการ
เฮ้ยถ้าอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้หนูว่าเหมาะกับการไปทำแบบว่า musical แบบละครเวทีอย่างนี้นะคะ
เหรอ
หนูว่าได้
อ๋อ
เพราะว่าเขาต้องมีความ
เอาละเว้ย
พลังใช่ไหม
เล่นใหญ่พลังต้องส่งถึงคนดูทุกคนใน
บางทีเราเล่นเกินใช่ไหมอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยคือเล่นได้แต่ว่ามันแล้วแต่สาขาที่เราเลือก
บัง
แต่เวลาพี่ขึ้นไปแล้วเห็นคนพี่กลัวนะทีเนี้ย
จริงเหรอคะ
ถ้าไปเห็นอย่างนั้นอ่ะเวทีอย่างนั้นอ่ะไอ้อย่างนี้พี่ยังอายเลยอายอาย
<laughs> งั้นเราก็ต้องฝึกตัวเอง
อ่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคร
ต้องต้องฝึกให้แบบ
เดี๋ยวัพี่ไปแล้วนะ
บขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เอากลับแล้วเหรอคะ
ครับ
ไปไปแคส
นี่
อ๋อ
แล้วไง
ข้างในแล้ว
ขอให้ผ่านนะคะ
ครับ ครับ
ยายไหม ฮะ
ครับ ฮะ
เอ้า อาทิตย์ทิศ ถือไป
ใส่ใส่
นี่พี่ casting เขาอยู่
ฮะ
แนะนำตัวเขาก่อนสวัสดีค่ะ
เขาอยากบ่ได้มาเพราะต้องคุกเข้าเข้าไป พวกพวกมึงดูไว้พวกมึงดูไว้เดี๋ยวกูจะเล่นให้เด็กมันดูพวกมึงดูไว้
เออ เราให้กำลังใจกันก่อนคู่กันมาวันนี้ให้กำลังใจกันก่อน
กำลังใจอะไรอีกมันตัวใครตัวมัน
เรากินน้ำที่ค่ายทหารแล้วนะทิศ สู้ๆนะ
ทำไม
พี่อาจจะแบบ
เดี๋ยวนี่ตื่นนี่นี่นี่ดูแววตาเขา แววตานี่คือแบบ
คือไม่ใช่ตื่นเต้นคือเป็นคนแบบเป็นคนทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ไง
เออ
เดี๋ยวดูผมเช็คความเรียบร้อยก่อนคล้ายๆน้องนายไหมคะ
ได้ไหม
นายไหน
นาย
สวัสดีครับผมทิศนะครับหรือว่าชื่อจริงดุสิตอุปชัยนะครับ
นะ
ครับ
อ่ะพี่เนี่ยจะรับบทเป็นผู้ร้ายผู้ร้ายแล้วแบบแหกคุกมาคือกำลังหนีเลยแหกคุกมา and action มีแบบมองหาก่อนมองหาเฮ้ยออกไปได้ปะวะประตูนั้นประตูนี้ยังไงเฮ้ย ลองลองดูดิแหวกประตู มุดมุดมุด หาหาหา
นี่แหละ
ตำรวจ
เฮ้ย
ครับ
หาอะไรอ่ะ
อ่า มา เก็บกุญแจรถแถวนี้ครับ
เก็บกุญแจ
ครับผม
กุญแจอะไร
อ่า กุญแจรถหายครับ
รถอะไร
จักรยานครับจักรยาน
จักรยาน
นักโทษที่หนีคุกมานี่คนเนี้ย
เฮ้ย
นี่เพิ่งแหกคุกออกมาใช่ไหม
ไม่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 ได้แหกครับชื่อชื่อเจดครับ
ใช่ใช่แล้วคนนี้แหละ จับมาเลยจับ
อ่าจริงๆแล้วผม
ดิ้นดิ้นดิ้น
ไม่ต้องไม่ต้องพูด
ผมอยู่ไอ้ไอ้ไม่เก็บกุญแจ
ไป ไป
กุญแจอะไรกุญแจจักรยานอะไรใช้กุญแจ
อ่า
ครับ
พี่สุดยอดเลยอ่ะ
นี่แบบ
นี่นี่ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก
คิดว่าแบบเล่นเป็นอ่ะ
จริงเหรอ
คิดว่าเล่นดีดีมากเลยอ่ะ
เหรอ
เออดูเจ้านายเยอะนะ
ทีนี้อีกอีกอันนึงลองสมมติว่าเป็นสถานการณ์ที่อยู่บนเครื่องบิน
ครับ
แล้วเครื่องกำลังจะตกพร้อม and action ตื้อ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  ตอนนี้เครื่องกำลังจะตกแล้วนะคะเราเจอหลุมอากาศค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันต้องโอ้โหตายแล้ว จอแจนเฮ้ย
เอาขึ้นมาใส่เอาขึ้นมาใส่หรือยังยังไม่ใส่แต่แฟนน้ำลายฟูปากแฟนน้ำลายฟูปากทำยังไงทำยังไงแฟนตายแล้วแบบนี้คือตายตายแฟนตายตาย
ให้มันตายไปเลย
ถ้ามึงถ้ามึงทิ้งเนี่ยมึงทิ้งเนี่ยมึงก็ได้แฟนใหม่
โอเค
อย่างนี้เหรอกู
ได้ไหม
เป็นไงบ้างครับคนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ก็ดีค่ะแอคเป็นคน acting ดีอยู่กันนะ
ว่าเป็นแต่ พี เอ็ม มาไม่เคยต้องมาทำอะไรอย่างนี้
เออสถานการณ์คือเราเนี่ยเป็นเป็นผู้หญิงใบ้เราพูดไม่ได้และกำลังจะโดนผู้ชายเนี่ยฉุดไปข่มขืน เออเราจะเอาแบบวิธีตัวรอดยังไงหรือแบบเราจะสู้กับเขายังไงพร้อม and action
เฮ้ยน้อง น้องเดี๋ยวดิ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวไปไหนอ่ะ
ดึงเลย
เฮ้ย ไป ไปก่อนมานี่เฮ้ยไปไปเร็วเฮ้ยไอ้ตอนมาดิ
เฮ้ยไหนเฮ้ย
เอามาลง
ด้วยเฮ้ยไป
มาเลย
เฮ้ยไป
ไปเลย ไป
ไปไป
ไป
คนชิงเขาแล้ว มันมันน่ากลัวนะเอาจริงถ้าโดนอย่างนี้สู้สู้สู้ กลัวกลัว
น้ำตาไหลเหรอ
เออน้ำตาไหลร้องจริง ไม่มันถ้ามันโดนจริงเนาะ
โอเคใช่ อ่ะโอเคค่ะต่อไปเล่นคู่กัน เป็นอังสุมาริน เป็นโกโบริทีนี้ตอนตอนกำลังจะตายตอนกำลังจะตายนะแล้วเราเนี่ยจับได้ว่าเขามีคนอื่น and action
โกโบริ โกโบริเจ็บตรงไหนไหม โกโบริ ก่อนที่โกโบริจะตายไป ท่านรักเราใช่ไหม
ใช่ ฉันรักเธออัง
ท่านปิดเราบังเรามาตลอดเรื่องที่ท่านแต่งงานแล้วจริงไหมอย่าให้เราต้องอยู่กับความ หลอกลวงที่ท่านมีให้เราเลยฉันไม่ต้องการคำว่ารักฉันต้องการความจริงว่าท่านแต่งงานมาแล้วใช่ไหม
จะสลบแล้วจะสลบไปแล้ว
โกโบริโกโบริ โกโบริ โกโบริ โกโบริลืมตาโกโบริ โกโบริ
เวงไม่พูด
โกโบริไม่พูด
จะตายอย่างเดียวเลย
เสืออ่ะต่อไปลองลองดูว่าเหมือนหลงป่ากันแล้วเสือมา วิ่งหนีเสือ and action
เฮ้ยนี่ นี่เสียงอะไรอะ
อย่าไปกลัว
นี่หนูหนูไม่ชอบ
เออไม่ต้องวิ่งอย่าไปกลัวอยู่เฉยๆเจอเสือ แต่ว่าคุณจะไปไหม
แต่เสียงมันน่ากลัว
เดี๋ยว
พี่เดินมาได้ไหม
เดี๋ยวพี่จ๋า
พี่พี่
ผมว่าเราจะวิ่งไหมหรือว่ายังไง เราแยกกัน เราวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเร็วเร็วหาเร็วเร็วเร็วโดนน้ำเร็วเร็วเร็ว โอ้ยโอ้ย
แต่เจอปลาฉลามเจอปลาฉลาม
นี่มาแคสหรือไปวิ่งป่า
หูน้ำลายแบบ กูไม่ได้ตายจริงบอกเลย จะบอกอังว่าเลิกพูด ลมหายใจอังอ่ะแบบโอ้โห
แหมโอ้ย
ไปไป
ไปหาไปหาไปหา อ๋อพี่ติ๊กแล้วก็พี่
พี่ฟิวค่ะ
พี่ฟิว
ครับวันนี้เนาะ
เอออันนี้จ๋าบอกตรงเลยว่าทุกทีจ๋าดูเวลาพี่ cast คนอื่นแต่วันนี้ต้องมา cast เองไงซึ่งมันแบบ
เป็นไงยากยัง
มันยากมาก
คือเรา เราไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปใน ตัวนั้นยังไงอ่ะ
การเข้าถึงบทบาท
ใช่ใช่ยากยาก
ความรู้สึกอะไรเงี้ย
รู้เลยว่าที่เขาไปเรียนมาหรือว่าอะไรยังไง
ใช่
รู้เลย
วันวันนี้เราสองคนแบบแบบพอได้ไหมคะพี่
ก็ถือว่าพี่สองคนก็ถือว่าในส่วนของการจินตนาการเนี่ยก็ถือว่าต้องให้
ต้องให้
อันนี้ได้เพราะว่าพี่ไม่ไม่เขาเรียกว่า
ไม่เขินอาย
ไม่เขินอายเนาะอันดับแรกคือเราไม่เคยเจอกันเลยพี่ทั้งสองคนกล้าเล่น
ใช่
ใช่แล้วก็ไม่กลัว ไม่กลัวที่จะเล่นอะไรจะโกโบริจะตายจะเหม็นปากจะทำอะไรก็ไม่รู้อะไรก็เล่นต่อคือเขาเรียกว่าอันนี้การแสดงที่ดีคือพี่ไม่คัดตัวเอง อันนี้ดีอันนี้ดีนะอันนี้ดีนะถ้าเป็นแนวของนักแสดงคือเก็บเอาไว้อันนี้ดีมากเลย
อ่ะยังไงวันนี้จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะก็จะมีแบบที่มาอย่างนี้เนาะบางคนวันนึงวิ่งหลายงานเลยเนาะเพื่อมาแบบ cast อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบวันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็
เหมือนกับเป็นศูนย์เรียนรู้วิชาชีพ
ใช่ใช่แล้วเขาสองคนก็ต้องมี inner เหมือนกันที่จะต้องแบบเหมือนที่พี่เขาเล่นกับพวกเรา
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทางทีม
ติ๊ก
พี่ติ๊กแล้วก็พี่ฟิว แล้วก็ทีมงานพี่ๆ
ทุกคนเลยนะครับ
เลยนะคะ
โอเคครับ
วันนี้นะ
ขอปิดรายการแบบเป็นผู้ชายหล่อๆกับเป็นกระเทยสาวคนหนึ่ง
อ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้อ่าน้องพี่นี่เรานะคะ
ก็ต้องขอบคุณนะคุณครูของเราวันนี้นะที่ที่ที่มาเรา
จ้า
อ่าใช่แล้วก็ขอบคุณสถานที่ที่ให้เรามา
กูชอบมากเลยจ๋าวันนี้กูชอบกูมานี้กูอยากอยู่ที่นี่จังเลย
ก็ฝากรายการ
น้องพี่นี่เรานะคะอย่าลืมนะคะถ้าเป็นสลากก็มีช่องการให้รู้นะกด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 เข้าไปหน่อย
subscribe กดไลค์กดแชร์นะ
ใช่ใช่
อยากให้เราไปทำอาชีพอะไรก็ใส่มาด้านล่างได้เลยคอมเมนต์มาเลยบอกแค่สามบอกทีมงานไม่มี
ได้ค่ะ
ได้แล้วพี่นะ
เฮ็ดได้เบิร์ดสุยางค่ะขอให้จ้างมาหรือว่าบอกมาค่ะ
ลาไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ พี่แบบ เท่มากเลยวันเนี้ย
จริงเหรอเมื่อกี้นอนอยู่เหมือนพี่เหมือนพ่อไวยพจน์เข้าสิงเลย
พ่อไวยพจน์
เออพ่อไวยพจน์เข้าสิง
ไวยพจน์เพชรสุพรรณนะ
เออเออ
เขามาแหล่เหรอ
เออกูกูกูไหว้ท่านอยู่ไหว้ท่านอยู่